ไปอีกเรื่องนึงค่ะ คือเรื่องของฮ่องกง เขาจัดเลือกตั้งนะ เขากำลังจะจัดการเลือกตั้ง แต่ มีเงื่อนไขว่าคนที่จะไปโหวตได้ จะต้องเป็นสมาชิกที่รักชาติเท่านั้น เขาจะกำหนดยังไงอ่ะ เขาจะระบุได้ยังไงว่าใครรักชาติหรือเปล่า เมื่อวานนี้ค่ะ ฮ่องกงมีการจัดการเลือกตั้ง เพื่อสรรหาผู้สมัครเป็นคณะกรรมการการเลือกตั้ง ภายใต้ระบบการเลือกตั้งใหม่ของฮ่องกง เพื่อจะไปเลือกผู้นำคนต่อไปของฮ่องกง ซึ่งมีชาวฮ่องกงจำนวนน้อยกว่า 5,000 คน จากกลุ่มสนับสนุนมาทำการเลือกตั้งในครั้งนี้ มีหน่วยเลือกตั้ง 5 แห่งทั่วฮ่องกงค่ะ ได้รับการปกป้องอย่างเข้มงวดจากตำรวจ ซึ่งการเลือกตั้งครั้งนี้เป็นการแข่งขันทางการเมืองครั้งแรก นับตั้งแต่ปักกิ่งเปลี่ยนระบบการเลือกตั้งใหม่ เพื่อให้แน่ใจว่ามีเพียงผู้สมัครเลือกตั้งที่มีแนวคิดรักชาติเท่านั้น ที่จะเข้ามาปกครองฮ่องกง ขณะที่ผู้สมัครที่สนับสนุนประชาธิปไตยแทบจะไม่ติดอยู่ในรายชื่อบัตรลงคะแนนเลย การสำรวจเมื่อวันอาทิตย์ก็คือเมื่อวานนี้พบว่ามีผู้มาลงคะแนนไม่ถึง 5,000 คน ส่วนใหญ่มาจากกลุ่มที่สนับสนุนการจัดการเลือกตั้ง เพื่อลงคะแนนเสียงให้ผู้สมัครรับเลือกตั้งที่มีแนวคิดรักชาติไง ตามนโยบายของรัฐบาลกลางของจีนแผ่นดินใหญ่ คือคนที่จะมาทำการเลือกตั้งกกต.ของเขาได้เนี่ย ต้องเป็นคนที่มีแนวคิดรักชาติ คนที่เคยออกมาแบบว่าอะไรนะ สนับสนุนประชาธิปไตยออกมา เรียกร้องประชาธิปไตยเนี่ย เขาถือว่าไม่รักชาติ ก็ไม่มีสิทธิ์เลือกตั้ง แปลกเหมือนกันนะ คณะกรรมการเลือกตั้งของฮ่องกงหรือกกต.ฮ่องกง จะเป็นผู้มีอิทธิพลต่อระบบการเลือกตั้งใหม่นี้ จะเป็นผู้คัดเลือกสมาชิกสภาฮ่องกงจำนวน 40 คน จากทั้งหมด 90 คนในเดือนธันวาคมที่จะถึงนี้ และจะมีการเลือกผู้ว่าการเกาะฮ่องกงคนใหม่ในเดือนมีนาคมปีหน้าค่ะ
ครับการยกเครื่องการเลือกตั้งครั้งใหม่นี้ของฮ่องกงครับยังทำให้ระบบการเลือกตั้งเปลี่ยนไปครับทำให้สมาชิกสภาระดับชุมชนที่ปกครองโดยพรรคเดโมแครตฮ่องกงต้องสูญเสียสมาชิกเพิ่มฮะแล้วก็ขณะที่การเพิ่มที่นั่งมากกว่า500ที่นั่งสำหรับกลุ่มธุรกิจที่สนับสนุนจีนครับกลุ่มการเมืองแล้วก็กลุ่มรากหญ้านะครับ
อืม
ก็ ทางคุณแครีแลมครับผู้นำคนปัจจุบันนะครับของฮ่องกงบอกว่ากรอบการเลือกตั้งของ ฮ่องกงเนี่ยได้รับการปรับปรุงซึ่งเปลี่ยนแปลงให้มีความเคลื่อนไหว ที่ทำให้ฮ่องกงเนี่ยกลับมาเป็นศูนย์กลางการเงินต่อไปครับระหว่างประเทศเนี่ยอาจจะมีการเปลี่ยนการเลือกตั้งเนี่ย มีคนหลายคนบอกว่าเอ๊ะมันคล้ายๆระบบเผด็จการเหมือนกันนะฮะรวมถึงกฎหมายความมั่นคง แห่งชาติที่จะลงโทษทุกสิ่งที่ปักกิ่งมองว่าเป็นการโค่นล้ม รัฐบาลปักกิ่งเองครับหรือว่ามีการแบ่งแยกมีการก่อการร้ายหรือว่าสมคบร่วมคิดการก่อกองกำลังอะไรก็ตามนะฮะที่นักเคลื่อนไหวประชาธิปไตยได้รับโทษอยู่ตอนนี้ฮะเพราะฉะนั้น ก็เป็นการเปลี่ยนนะครับคือว่าก็มีการเลือกตั้งนั่นแหละแล้วก็จะมีการเลือกตั้งผู้ว่าการเกาะฮ่องกงคนใหม่ฮะซึ่ง
อืม
ดูท่าแล้วก็น่าจะเป็นคนที่ทางรัฐบาลปักกิ่งเนี่ยคงจะส่งมาเหมือนกับคุณเคนนี่แลมนี่แหละครับ
อือฮึ
แครี่แลมฮะเป็นผู้หญิงนะครับคนที่ฮ่องกงฮะ
ค่ะ
ก็ยังงงๆอยู่ว่าเขาจะ
คือ
ก็คงคนที่ไปประท้วงก็อาจจะไม่ได้มีสิทธิ์เข้ามาเป็นกกต.หรือว่าอะไรก็ตามนะแล้วก็ตามเนื้อข่าวก็บอกว่าคนที่มาลงคะแนนก็ไม่เยอะนะครับมีแค่ไม่ถึง 5,000 คนครับคุณตาครับ
ใช่ใช่เพราะว่าเขามีเงื่อนไขไงว่าต้องเป็นผู้ที่มีความรักชาติเขาก็คงอาจจะมีตัวชี้วัดอะไรบางอย่างของเขานะว่าเป็นคนที่มีความรักชาติถึงมีสิทธิ์ลงเลือกตั้งกกตได้ไปโหวตเลือกตั้งกกตได้ด้วยนะคะ